สิมาเบิ่งได้เนี่ยสิมาเขาแล้วเขาแล้ว
เขาแล้ว
เดียวออกไปก็บ่ถือ
เอา
นั่งตัวออกไป ถ้าปูศูนย์อยู่
บ่ถือบ่
บ่
เพิ่นว่าจังได
เพิ่นมาบ่ถือ
เพิ่นว่าข่อยบ่ถือเงินบ่
จ้า
เออเพิ่นจะให้ตัวใดเอาเฝ้าเว้ามา
ปูถือก่อน
เออเอาขึ้นขึ้น
ปูขึ้นก่อน
ก่อนกันเนี่ยปูเพิ่นวางสิ
เออ
ปูมาแล้วบ้านนี่
ปูมาแล้ว
เนี่ยปูเด้อมาซอยลูกเด้อเซาเด้อวันนี้เด้อลูกสิปล่อยไปมันเด้อ เอาปูเด้อ
ปูค่ะ
24 25 26เท่านั้น
24 25 26เก่งๆเลย
เจ๋งๆเลขล่าง50เท่านั้น
24 25 26เลขล่าง50เท่านั้น
เออแต่บ่กลับตับแตกกลับเอาเด้อล่ะเด้อ
จ้า
หวยบางหันแม่ก็กลับเอาแม่ก็ได้
แม่ได้หลายปันใดบ้างหัน
50,000พุ่นล่ะ
ป้า โอ้โตโตโต
แม่ก็มีท่อเงินไปท่อแม่ก็จับเม็ด นาก็งามตัวเงินหลายอ่ะ
โอ้
ลูกบ่ไปหาแม่แม่ได้เงินแม่ก็ปากแล้ว
แม่หนาขาวห
ขาวเงินทองไหลมาเทมา
อันนี้เด้อันนี้เด้แม่
อย่าปากมันสิลามมาพี่
ตัวไหนก็แม่
ฮะ24 25 26ล่ะ งวดนี่1,000%เลย
1,000%บ่
เออ
24 25 26
เรียกล่างเอา50นั่นล่ะ
อีหลีบ่
เออ เพิ่นมาบอกแม่50เพิ่นมาบอกแม่
มาบ่
50
ปูมาแล้วปูมา
ล่างตัวไหนก่อนเจ๊
เรียกล่าง50
ตัวเดียวโคโลบล่าง
จ้า
บนได้เจ๊
บน24 25 26มันมาหลัก2เด้งวดนี่2 4 2 5 2 6ว่ากลับตับแตกไม่เลข6ตัวเด้อ24 25 26 4 5 4 2 2 4 4 6 2 2 6 2 5 5 2อ่ะนะ
ล่างเจ๊ล่าง
ล่างกับ50น่ะ
05 5
5005กลับเอามันเป็นล่าง
ลงพิมพ์เฮาพิมพ์ไป
พิมพ์เอาพิมพ์เอาพูดอะไรเนี่ยปูขึ้นมาแล้ว
สุดยอด
เอาตัวไหนตัวไหนตัวไหน
จดจด
สะพานโค้งครับสะพานโค้ง
25นัก25ลูก
เอา แม่โตใดมันใจที่สุด
24กับ25อีหล่า
บ่
เอาหมื่นคูณหมื่นโหลดมีเงินน่ะ
บนแม่นวะ
บนเลขล่าง50
เลขล่างตาศูนย์
50เนี่ยเลขล่าง50
โอ้50
จ้า
ปาดให้เม็ดเดียวซ้ำนี่บ่
ให้ไม่เดียวเท่านั้น
เอาคือดีแท้ประหยัดต้นทุน
ประหยัดต้นทุนเหลือตัว FC
เออ
พุ่นขึ้นหลายแล้วมันนี่
เออขึ้นหลายแล้ว
มาแล้วปูมาแล้ว
ปูมาแล้ว
มาแล้ว
ปูมากขึ้นหลายแล้ว
ก่อนสิมีแห้งหัวใจ ย่าปูเพิ่นสิเบิ่งทุกหวดเด้เพิ่นสิเขามาหาแม่โลด
งวดที่ผ่านมาได้จักหมื่นก็เจ๊
ได้พุ่นละ50,000พุ่นละ
ได้50,000
อันสิเว้าหลายลูกสิมายืมแม่ พอมันสิมายืมบอกหาไผหามัน เงินทอง
ย่านลูกได้ยิน
ได้บ่ได้เงินได้ยินตัว เงินบ่เข้าไผออกไผนี่ล่ะ
เนาะ
ตัวไผตัวมัน
จ้า
เออ
ทุกจังหวะดีมีจังหวะพี่น้องลุงป้าจังหวะหลาน
จด
อายำไม่ก็น่ะเจ๊
24 25 26เด้อลูกเขียนให้แม่แน่
ล่าง
บนอย่างเดียว
ล่าง50
บนอย่างเดียว ผู้สลาดเขาก็คูณไว้อยู่ดอกละคูณไว้อยู่ดอกผู้สลาด
สิคูณเอาดอก
เขาสิคูณเอาดอกคันผู้สลาด
ออกแท้บ่จ้า
แท้1,000%พุ่นล่ะ
จักเปอร์เซ็นต์ก่อน
10,000%พุ่นล่ะลูก
ว้าย10,000%พุ่นบอก
จ้า
บอกมันตะสะอ่อน
10,000%พุ่นล่ะ
งวดว่างหันได้หลายปานใดก็
ได้50,000พุ่นล่ะเจตังบ่ไปหาแม่ แม่ก็ว่าเสียใจเพราะว่าแม่ได้เงินก่อนแล้ว
โอ้มาแล้วเด้อ
มาแล้ว
มาแล้วเด้อบอก
ได้ตัวได้50,000น่ะ
46อะไรพอมึงเลขมา45 46 45 4 46 64แม่ปล่อยไป มันก็ออก46แม่ก็ได้แล้ว
ขึ้นแต้ม
งวดนี้มันสิมา2 2 4 2 5 2 6เท่านั้น
งวดนี้งวดนี้
งวดนี้
ตัวใดก็
2 2 4 2 5 2 6เลขล่าง50 50
เจ๊หันมาทางนี้เนี่ยบ่ได้ยิน
บ่ได้ยินติ
บ่ได้ยิน
พ้องบ่ได้ยินเสียพ้อง
ตัวใดครับตัวใด
เลขล่าง50เข้าใจไปเลขบน2 4 2 5 2 6มันมาลักสองนี่ลูก
ครับ
กันไว้บ่กลับตับแตกเด้อล่ะทั้งบนเด้อ
ซื้อหลายปานใดจังสิได้เงินแสน
กับหมื่นคนหมื่นของตัวเจ้ามีเงิน
อุ้ย
สัตว์เจ้าบ่มีเงินเจ้าก็ซื้อซะจัก10 บาทก็ได้ร่องไว้สบเสียคอย
ตัวใดเจ๊
24 25 26เนี่ยปู่หนองหานเพิ่นมาให้แม่เมื่อคืนเพิ่นก็มาหาแม่อยู่
จดเอา
เพิ่นน่ะเพิ่นมาหาแม่เพิ่นแม่ฟ้อนคันแม่บ่เพิ่นบ่เข้ามาแม่สิฟ้อนบ่เป็นดอกลูกแม่อายเดี๋ยวนี้แม่บ่อายมือหลายคันฟ้อนสิอยู่ดีมีแห้งบ่เจ็บบ่เป็น
ตัวใดก็แก้หมื่นคูณหมื่น
24 25 26นี่ละสามตัวนี่ละ
ล่างนะครับ
ล่าง50
หมื่นคูณหมื่นเลยบ่
หมื่นคนหมื่น50คันเก็กก็ซื้อของนะพรนี่ตัดไม้ลงอ่ะซื้อแผ่นละสายลาแผ่นละ50 บาทแล้วเอาเงินมาให้พรแม่
ครับ
พ่อคือใครพ่อเนี่ย
แม่ละแม่จะไปพ่อแม่แม่นี่ละ
หมื่นคูณหมื่นเลยบ่ชุดนี่
จ้าหมื่นคนหมื่นโหลดก็ได้เงินมาละโอ้ยจินงามเนี่ยปูเอ้ยเนี่ยปูต้องหา
แม่นบ่ถือกบ่ถือกบ่
งามหลายงามหลาย
ปูมาให้สามตัวบ่เจ๊
พูดน่ะว่าให้ดอกลูกสามตัวว่าให้
เอาอวยมาพี่ก่อนยังไปทางพุ่นเอาเทียละทาง
เบอร์โทรใส่ให้แม่ได้เป็นหยัง
เอาเบอร์โทรให้แม่นะ
เมลโทรแม่พร้อมแล้วเฮ็ดให้แม่เนี่ย
โอ้แม่มีโอกาสแม่มีเบอร์แล้วแม่เอามา
ถือ50,000ถือ50,000
ถือ50,000ก็เลยมีเบอร์โทรแล้วว่าหันบ่มีเบอร์โทร
ทางหลังอยู่ทางหลัง
เฮ็ดให้แม่เนี่ยแม่สิจะหาเชียงอะไรตัวแม่ไม่
ระบบรูดปืด
เนี่ยนั่งก่อนนั่งก่อน
แม่ว่าเสียวรถป้ายแดงมาที่หวดนี่
โอ้สี่ประตูได้บ่แม่
ประตูเลยพอมึง
บู
หาทางก็บ่ยากดอก
ย
เดี๋ยวป้ายแดงให้ได้มันบ่
จ้า
โตไหนน่ะโตสิทุ่มนักป้ายแดงโตเดียว
25
ตัวทุ่มนักนี่
จ้า
ตัวนี้ตัวป้ายแดงเลย
จ้าป้ายแดง25พันคูณพัน2,000คูณ2,000โลดท่านคนรวยกับหมื่นคูณหมื่นโลดท่านคนจนก็10 บาทคน10เท่านั้นบ่ได้ว่ากัน
คือ25
25นั่นเลขล่าง05เด้อเท่านักขนาด
ครับฟังเอาเด้อพี่
50น่ะ50ตกผงอีลาอีลามาน้ำเพิ่นอยุติ
ค่ะ
ที่ไม่เห็นหน้า
ขอบคุณมากจ้าน้องไม้ค่ะ
จ้าฮัดเอาลูกมันกระดังดอก
ค่ะ
ตัวใดก็แม่
เลขล่าง50
เม็ดเดียวโคโล
เม็ดเดียว50นี่ล่ะ50น่ะ
บอกควายโพดบ่ได้ยิน
50พอมึง
บนเด้บนเด้บนเด้แม่บนเด้
บน24 25 26
24 25 26 3เม็ดนี่
3เม็ดนี่
เด่นตัวใดที่สุด
เด่นเอา26กับ25นั่น
26กับ25
จ้ามาแล้วตัวนี้
เด่นสุดๆคือมาตัวนี้
เออเลขล่างเอา50แล้วพันคูณพันโลด
พันคูณพันเลย
2,000คูณ2,000ก็โลดได้
ได้หมดโอ้ยพี่น้อง
ตัวเดียวไม่ได้กลับนะนี่นะ50น่ะ
เจ๊ว่าย้ำเป็นย้ำเด้อพี่น้อง
แม่มักหลายอยู่นี่
50ใบกลับบ่
0 50กับ05กลับเนี่ย
เอาก็ว่าสั่นแน่เนาะ
จนเราสั่นเนาะ
ย้ำเป็นย้ำเลย
แม่มักหลายแม่ฝันได้คักๆนะเมื่อคืนแม่กับฝันได้บักฮุงสุกกันว่าสามหน่วยสุกกันนั่นเก็บเอาคนเอารถนึงอ่ะ
โอ้
ฝันดีทุกคืนนี่ล่ะเอ้ย
แล้วไปบาดนี้ตัวเลขมาบาดนี้ FC เพิ่นกำลังรอ
มาแต่พอมึงบอก FC มาเบิ่ง
มาเบิ่งมาเบิ่งบาดนี้
เนี่ย
จัดการเจ๊
นี่ละ
มีเบอร์โทรแล้ว
มีเบอร์โทรต่อคนรวยครับ
จับนิ่งๆเด้อเจเด้อจับนิ่งๆจับนิ่ง
นี่ละ
ๆนี่นะครับซี่ให้แน่เด้อซื้อให้แน่เด้อเจตัวใดตัวหนักที่สุดหมื่นคนหมื่น
นี่ละเท้าเนี่ย25นี่25 26เนี่ยเห็นบ่เนี่ย
นั่นแม่นบ่ครับ
เนี่ย
หมื่นคนหมื่นเล่นบ่ครับ
เออหมื่นคูณหมื่น50นี่ล่างเด้อเท้า
ครับผม
20,000คูณ20,000โลดนี่
ใส่ล่าง
เนี่ย
เท่าไหร่ก่อนครับ
20,000คูณ20,000โลด
ตัวล่างนี่
ล่างเนี่ย
ตัวป้ายแดงบ่หัน
บอกเต็มตีน50เนี่ย
บอกเตรียมตีน
ฝันได้ดิเนี่ยฝันได้เนี่ย
ครับ
อยู่หน้าไปอยู่หน้าตัดกกขอลงมันตัดออกแล้วมันเป็นตังเขามาซื้อ50 บาท
จับนิ่งๆเพิ่นบ่เห็นเบอร์โทร
เอาเท้า
นิ่งนิ่งเพิ่นสิได้แคป
เนี่ยไปผัวไปไถเมียเนี่ย
พี่น้อง
จ้า
50
เจ๊มานี่นะ
20,000คูณ20,000 25เสียวป้ายแดงให้ได้ว่าซั่น
ป้ายแดงให้ได้ตัวหัวดีเกตั้งใจเกไม่โทษสำรองอ่ะเนาะ
ครับผมโอ้ยสุดยอดเลยนะครับ
พอมึงบ่รู้จักข่อยละติ
เจ๊บ่
จ้า
ตัวใดครับป้ายแดง
เดี๋ยวฟ้าพอมึง
มันสิหลง
มันสิหลงหลายคน FC แม่หลาย มาเบิ่งเด้อหลาเด้ออยากได้เงินในท้องหาเอาเด้อ
มาแล้วมาแล้วฮอดแล้วมาตรงๆแล้วบาทเนี่ย
FC มาเอาหลายๆไป
บนเป็นบนล่างเป็นล่างเนาะเจเนาะ
จ้า
บน 24 25 26
บอกเพิ่น
สำหรับคนทุนน้อย
เออ
25หมื่นคูณหมื่นบอกครับ
หมื่นคูณหมื่นนี่คน
ครับ
เงินหลายนี่
แนวทางบนอย่างเดียวนะครับ ล่าง 50 เม็ดเดียว
50เม็ดเดียว20,000ก็20,000โล
ชัดเจนนะครับ
เจ๊สิได้ซื้อรถป้ายแดง
เจวอปู่หนองหานนะครับ ขอให้โชคดีเนาะเจเนาะ
ครับ
มาพี่จ๋า